นางสาวศิริการขจรกิจนะคะ DA3 ค่ะ จากสาขาระยองนะคะ วันนี้ก็จะมาเตรียมขั้นตอนการ รักษารากนะคะ ก็จะมี เป็นหัวกรอ ราว diamond นะคะ cylinder ตามด้วย ราว steel จะมีไม้บรรทัดนิ้ว syringe น้ำเกลือนะคะ จะใช้เป็น2หลอด ก็จะเป็นน้ำยา EDTA แล้วก็คอล็อก spoon ค่ะ ตัวเจาะ dam ตัวกลาง dam แล้วก็เป็นแผ่น dam ตามด้วยพลาสติก instrument นะคะ แล้วก็เป็นตัว สามเกลอ ก็จะมี ตัวกริดค่ะ ตัว spreader แล้วก็ Parker ต่อด้วยตัวเพจ ไว้ซับแห้งนะคะ จะมีไฟล์เป็นเบอร์ต่างๆ จะมีไฟสั้นแล้วก็ไฟยาว แล้วแต่เป็นฟันด้านซี่ไหนนะคะ แล้วก็จะมีตะเกียง แอลกอฮอล์ มี IRM ไว้สำหรับอุดชั่วคราวนะคะ แล้วก็จะมีแคลเซียม แล้วก็จะมีพวก clove oil
clove oil กับ root canal powder ไว้อุดราก
root canal powder ไว้สำหรับอุดปิดรากนะคะ มีประมาณนี้ค่ะ ของขั้นตอนของการรักษาราก